เคยดูเปล่าเคยดูเปล่า
เคยดู
อ๋องั้นแสดงว่าต้องเต้นได้
ถ้าลิบอกว่าลิเต้นไม่เป็นมีใครเชื่อลิไหม ลิเต้นไม่เป็นจริง
โอ้ยเขาเต้นกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
ๆเต้นได้เต้นยังไง
ไม่พี่ต้องโชว์เราต้องตัวเต้นพร้อมกันดิ
พร้อมกัน
มาอยู่ตรงกลางเลยเราโฟกัสอยู่ที่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ให้นำหน้าเราเป็นแดนเซอร์ข้างหลัง
เลยมา
ยังไง
ขวาก่อนนะขวาก่อนซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย
งง
งง method
โอ้
ตัวบี้ขา24/7
เต้นไม่เป็นจริง
เอาดีเอาดีพี่ฤทธิ์แฟนคลับเขา นี่ยิ่งเดี๋ยวก่อนอันนี้ยิ่งกว่าประกาศผลเดินตาแปลกนะเนี่ยเร็ว
ไอพี่กระชับเวลาใช่ไหมครับตอนนี้
ยา
โอ้พี่
เอาพี่โอ้สบายฟรีนะครับ
ทีตอนลิฟโชว์พี่บอกให้กระชับเวลาพอไอ้สองคนนี้ขึ้นมาพี่บอกว่าเอาเลยกังนัมสไตล์ พี่ไม่ยุติธรรม พี่ไม่เข้าใจลิฟ
พร้อมยัง
ได้พี่จัดให้5 6 7 8
โอปะกังนัมสไตล์
มีเพลง
ขอบคุณครับผม เต้นกันกว่าเราต้องรู้
นี่พร้อมนะนี่ไม่ได้เตรียมกันเลยนะคะ
พี่ฤทธิ์เตรียมตัวเร็ว warm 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 ทุกคนครับจับตาดูที่พี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นะครับผม
เตรียมเร็วเร็ว
오빤 강남스타일.
นี่เต้นไม่เป็นนะคะไม่รู้จักไม่
โอ้โห เดี๋ยว พี่อุตส่าห์สร้างภาพลักษณ์พี่เป็นคนที่แบบเป็นคนเด็กเรียนอ่ะเป็นคนแบบรักการเรียนมาโดยตลอดเสียหมดเลย พี่เต้นไม่เป็นจริงๆไม่ดับไม่ดับ ฮะ เขาเต้นกันเยอะก็พอเห็นบ้างแต่เต้นไม่เป็นอุ้ยเอวเคล็ดอ่ะ จริง
นวดนวดนวด
ๆแก่แล้วเหรอวะ เอวเคล็ด
เมื่อกี้คนบอกว่าเต้นไม่เป็นนี่โยกแรงกว่าพวกผมนะใช่ไหมใช่ไหม
แต่ยิ่งกว่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันเต้นไม่เป็นจริง
เขาถามว่าใครสอน
จริงพี่ไปเรียนหมด
เขาถามว่าใครสอน ใช่ คนที่สอนตอนคอน5 6 7 8หรือเปล่า
บางเรื่องเธอก็ผ่านไปบ้าง เต้นเป็นเองเขาเต้นเขา อยู่แล้วเนาะใครไม่รู้จักก็บ้าแล้ว
เพลงที่เขาร้องนี่เพลงนี้ไหมครับมันถูกกำหนด คนที่สอนเพลงนี้
เออ
ฟินฟินฟิน ไม่มีใครชงเราชงให้
เดี๋ยวจะไปขายกาแฟกันแล้วนะชงเก่งเหลือเกิน
พี่เอ้าฮัลโหล
พี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ไหมได้ไหมครับ
ฮัลโหลเอ้า ได้แล้ว
โอเคครับผม
พี่ไม่มีอะไรจะเถียง
ครับ
ไอ้อะ
หลักฐานมันชัดๆอยู่แล้ว
นี่ก็พูดไป เขาเรียกเรามาร้องเพลงหรือเปล่าเนี่ยนี่ให้ขึ้นมาร้องเพลงได้เนี่ยสองคนนี้เนี่ย
เออจริงลืมเลย
ไม่ได้ขึ้นให้ขึ้นมาโจมตีพี่นะฮะ เตี้ยสูง
แล้วอันนี้เรียกว่าอะไร
ฮะ
แล้วอย่างพี่ RITZ เรียกว่าอะไรไม่เตี้ยไม่สูง
ของพี่แบบพี่เรียกว่าตัวขนาดพอดีและดูดีมากจริง
โอ้ย เอาป้าเรามาร้องเพลงกันดีกว่า
ร้องเพลงเนาะ
ร้องเพลงพี่
ร้องเพลงเนาะ
ครับ
ร้องเพลงไหม อ่ะไปสนุกเพลงนี้กัน คนมันรักจ้ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ไปนัดกันมาไม่บอกเลย
เออเขานัดกันอยู่เมื่อกี้ มัวแต่ร้องเพลงอ่ะ
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันไม่